สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ทิ้งพลังประชารัฐ อนุกูล ย้ายซบประชาธิปัตย์ เสริมทัพภาคใต้ เดชอิดลั่น กวาด สามสิบห้า ที่นั่ง ที่รัฐสภานายเดชอิศขาวทอง สสจังหวัดสงขลา ในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ดูแลภาคใต้กล่าวว่า ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ เวลา สิบสี่นาฬิกาที่รัฐสภาจะเรียกประชุมสสภาคใต้ นัดแรก หลังจากตนได้รับเลือกเป็นรองหัวหน้าพรรคภาคใต้ เพื่อกำหนดทิศทาง พูดคุยเรื่องการคัดเลือกผู้สมัคร และทำนโยบายของพรรคในส่วนของภาคใต้ จากนั้นจะนำเรียนเลขาธิการพรรคต่อไป ส่วนที่มีภาพปรากฏบน เฟซบุ๊ก ว่านายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์ อดีตผู้สมัคร เลือกตั้งซ่อม สสเขตหก จังหวัดสงขลา พรรคพลังประชารัฐ จะมาอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์นั้น นายเดชอิศกล่าวว่าความจริงครอบครัวของตนและครอบครัวของนายอนุกูล ใกล้ชิดสนิทกันมาก เพราะอาของนายอนุกูลเป็นสจทีมประชาธิปัตย์ เมื่อเสร็จการเลือกตั้ง เราก็มานั่งพูดคุยกัน ซึ่งนายอนุกูลอยากมาช่วยงานประชาธิปัตย์เป็นนิมิตหมายที่ดี แม้ตอนนี้นายอนุกูลยังไม่ใช่สมาชิกประชาธิปัตย์ แต่มีการพูดคุยให้เตรียมตัวมาช่วยงานเท่านั้น เมื่อถามว่านายอนุกูลนั้นให้เหตุผลว่าอย่างไรที่จะมาร่วมงานกับประชาธิปัตย์ นายเดชอิศกล่าวว่า จริงๆก็มีความรักความผูกพันกับตนอยู่แล้ว แต่รอบที่แล้วนายอนุกูลนั้นไปรับปากผู้ใหญ่พลังประชารัฐ ด้วยหลังเลือกตั้ง ใจของนายอนุกูลนั้นรู้ว่าควรจะอยู่กับประชาธิปัตย์ ยืนยันว่านายอนุกูลนั้นไม่ได้มีปัญหากับพลังประชารัฐ เพราะตลอดการหาเสียงเราไม่ได้พูดถึงกันเลย ต่างให้เกียรติกันมาตลอด เมื่อถามว่าการได้ตัวนายอนุกูลมาจะช่วยเสริมทัพให้แข็งแกร่งใช่หรือไม่ นายเดชอิศกล่าวว่าจริงๆมีหลายคนในภาคใต้ที่เป็นคนรุ่นใหม่อยากมาแสดงฝีมือที่ประชาธิปัตย์ และนายอนุกูลนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่อยากมาเสริมทัพประชาธิปัตย์เบื้องต้นยังไม่ได้วางตัวนายอนุกูลในการเลือกตั้งครั้งต่อไป แต่ ให้มาช่วยงานก่อน ส่วนเรื่องในอนาคตก็ว่ากันตามความเหมาะสม เมื่อถามว่าการเลือกตั้งใหญ่จะมีสสทับซ้อนกันจะมีปัญหากันหรือไม่ นายเดชอิศกล่าวว่าต้องแก้กันไปในการประชุมสสภาคใต้นัดแรกวันที่สองกุมภาพันธ์นี้เพื่อแก้ปัญหาทุกเรื่องแต่จะต้องประกาศก่อนเลือกตั้งอย่างน้อยหกเดือนเมื่อถามถึงปัญหาการเลือกตั้งซ่อมที่เกิดขึ้นในจังหวัดชุมพรจะมีปัญหาถึงขั้นต้องเลือกตั้งใหม่หรือไม่นายเดชอิศกล่าวว่าไม่น่าจะถึงขนาดนั้นเพราะปัญหาที่ร้องเรียนห่างไกลจากผู้สมัครมากดังนั้น น่าจะไม่มีอะไร เพียงแต่เป็นขั้นตอนทางกฎหมายเท่านั้นไม่มีอะไรน่าห่วงเมื่อถามว่าหลังจากผ่านสนามการเลือกตั้งซ่อมในสองจังหวัดสร้างความมั่นใจมากขึ้นที่จะกู้ศักดิ์ศรีประชาธิปัตย์คืนมาได้หรือไม่นายเดชอิศกล่าวว่ามั่นใจมากกว่าเดิมส่วนการเลือกตั้งครั้งถัดไปนั้น จะได้สสมากกว่าสามสิบห้าที่นั่งตามที่เคยประกาศไว้หรือไม่นายเดชอิศกล่าวว่าตอนนี้ขอสามสิบห้าที่นั่งก่อน ความคืบหน้าล่าสุดชวนหลีกภัยจ่อนัดวิปสองฝ่ายเคาะวันเปิดซักฟอก มาตราหนึ่งห้าสองเพิ่มวันประชุมสัปดาห์หน้า ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า ที่รัฐสภานายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการพิจารณาญัตติอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตราหนึ่งห้าสองว่าสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาตรวจสอบญัตติเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงานกับรัฐบาลและวิปทั้งสองฝ่ายอีกครั้งว่ามีความพร้อมจะกำหนดวันอภิปรายในช่วงเวลาใดขณะนี้รัฐบาลยังไม่ส่งสัญญาณมาในส่วนของฝ่ายค้านขอให้กำหนดวันประชุมช่วงหลังจากกลางเดือนกุมภาพันธ์ ขณะนี้เหลือเวลาสี่สัปดาห์ก่อนปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีพระราชบัญญัติพรบที่ยังค้าง การพิจารณาสองเรื่องซึ่งต้องเร่งพิจารณาต่อไปเมื่อถามว่าจะไม่มีเรื่องค้างในสมัยประชุมนี้ใช่หรือไม่เพราะองค์ประชุมงอนแง่นตลอดนายชวนกล่าวว่าที่ผ่านมาการพิจารณาพรบต่างๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แม้หลายฝ่ายจะกังวลเรื่ององค์ประชุมแต่สุดท้ายก็ผ่านไป ได้ด้วยดีทั้งนี้ในสัปดาห์หน้าจะเพิ่มวันประชุมอีกหนึ่งวัน ในวันที่สี่กุมภาพันธ์เพื่อให้สสพิจารณาญัตติที่กมธ.พิจารณาเสร็จแล้ว เมื่อถามว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการทำกฎหมายลูกสองฉบับหากมีการยุบสภาหรือลาออกจะส่งผลอย่างไรหรือไม่เพราะ มีการประกาศรัฐธรรมนูญไปแล้ว นายชวนหลีกภัยกล่าวว่าอย่าไปสมมุติเลยเรื่องมันยังไม่เกิด ความคืบหน้าล่าสุดประธานชิงปิดประชุมสภาหนีโหวตกฎหมายรัฐบาลเสนอฝ่ายค้านได้กลิ่นรัฐประหารเหตุนายกไร้ทางออก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมพิจารณาร่างพรบมาตรการป้องกันและการกระทำความผิดซ้ำในความผิดเกี่ยวกับเพศหรือใช้ความรุนแรงวาระรับหลักการตามที่ครม.เป็นผู้เสนอหลังจากที่ประชุมเปิดโอกาสให้สมาชิกอภิปรายแสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวาง จนกระทั่งเวลา สิบเก้านาฬิกา หลังจากที่สสอภิปรายครบถ้วนทุกคนแล้ว นายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานที่ประชุมสอบถามว่าทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลพร้อมลงมติเลยหรือไม่ โดยนายณัฐวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะวิปฝ่ายค้านลุกขึ้นตอบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญฝ่ายค้านพร้อมลงมติเสมอ ขณะที่นายนิโรธสุนทรเลขาสสจังหวัดนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานวิปรัฐบาลลุกขึ้นแจ้งว่าเรื่องนี้ต้องมีการตั้งกมธ.เมื่อสักครู่ได้ประสานกันแล้ว เห็นว่าจะอนุญาตเมื่อได้อภิปรายมาพอสมควรแล้วจะขอไปลงมติ ในครั้งถัดไป โดยนายสุชาติ กล่าวเสริมว่า เมื่อพิจารณาดูแล้วเห็นว่า บางตาเหลือเกินเอาไว้ลงมติในคราวหน้าและสั่งปิดประชุมทันที ขณะที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสจังหวัดน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ว่า ระบบรัฐสภาของเราเป็นระบบเสียงข้างมากการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนของ เสียงข้างมากแปรปรวนสสทั้งยี่สิบเอ็ดคนกลายเป็นตัวแปรมีผลต่อองค์ประชุมขณะนี้สสในสภามีจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน องค์ประชุมกึ่งหนึ่ง คือ สองร้อยสามสิบแปด คน ซึ่งสสทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนสามารถแปรได้ ไปในด้านใดด้านหนึ่งได้ ฉะนั้น กฎหมายที่ไม่ผ่านแม้ไม่ใช่กฎหมายการเงิน หมายความว่าคุณไม่มีความพร้อมที่จะทำหน้าที่ฝ่ายบริหารควรจะต้องแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชนในสองเรื่องคือ หนึ่ง นายก ลาออก สอง ยุบสภาซึ่งฝ่ายค้านพร้อม ถ้านายกยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนเพื่อตัดสินว่าควรมีเสียงข้างมากที่ดีมากกว่า มาทำหน้าที่บริหารประเทศ แต่ไม่ควรใช้วิธีการที่สามคือ การยึดอำนาจหรือรัฐประหาร เพราะมีกลิ่นออกมาว่า อาจจะออกแนวที่สาม เราขอคัดค้านและเรียกร้องผู้มีอำนาจอย่าได้คิดเอาวิธีการนี้ เรา ไม่มีอำนาจไปยับยั้งที่ไม่ให้ใช้วิธีการนี้ เพราะประเทศจะล่มจม จะทำบาปให้ประเทศ ประชาชนเจ็บช้ำมามาก หากเกิดการรัฐประหาร จะเป็นการสืบทอดอำนาจโดยเบ็ดเสร็จ วิธีการอื่นใช้ไม่ได้ เพราะยุบสภาเขาก็ไม่กล้ายุบ เลือกตั้งแล้ว ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน จะปรับครม.ก็อายไม่กล้า ประเภทยอมหักไม่ยอมงอ ตัวเองตายประเทศชาติตาย เขาทำแบบนี้ ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดการประนีประนอมเป็นไปได้ยาก ฉะนั้นการยึดอำนาจคือวิธีการเบ็ดเสร็จของเขา นายแพทย์ชลน่านกล่าว